รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำ เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากหูต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเด็ด 11 ย่านน้ำนะเจ้า พบกันในช่วงแรงๆ เช่นเคยทุกๆวันศุกร์ที่ 2 และ 3 ของเดือนนะเจ้า วันนี้อ้อมมีนัดกับน้องๆนะเจ้า จะมาเล่นกีฬาชนิดหนึ่งกันเจ้าคุณผู้ชม เป็นกีฬาที่หลายๆคนได้ยินชื่อปั๊บจะต้องนึกถึงคำว่าแปง เป็นกีฬาของคนรวย เป็นกีฬาที่เล่นยากนะเจ้า แต่ว่าจริงๆแล้วบัดใจเลย กีฬาที่อ้อมอู้ถึงก็คือกีฬา GOLF นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น MINI GOLF กันนะเจ้า โดยที่นัดกับน้องๆแถวบ้านมาเล่นด้วยกันหมดเลย อ้าว น้องๆแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ วุฒิครับ
สวัสดีค่ะ จิจิค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ
เป็นน้องๆแถวบ้านหมดเลย วันนี้จะมาเล่น MINI GOLF กัน เพราะว่า MINI GOLF ที่นี่เนี่ย นอกจากจะมีหลุมให้เล่นแบบแปลกๆแล้ว คือเปิ้นทำเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ถ้ามาอันก็สิ่งสำคัญในโลกนะเจ้า สถานที่สำคัญ เอามารวมกันถึง 18 หลุมเลยทีเดียวเจ้า แต่ละหลุมเปิ้นก็จะมีประวัติมีอย่างให้อ่านหมดเลย นอกจากจะได้ความสนุกแล้วเนี่ย น้องๆก็จะได้ความรู้โตยนะเจ้า ก็เลยชวนน้องๆมาตี GOLF กัน MINI GOLF นะเจ้า อ่ะ พร้อมหรือยังน้องๆ
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วเจ้า
พร้อมแล้วเจ้า
อ่ะ พร้อมแล้ว งั้นเข้าไปเลยกันละกัน ไป เดี๋ยวไปเลย ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำได้ที่ 0841763344 กิจกรรมพิเศษ ทัวร์ชมของเด็ดกับอ้อมรัตนัง ทริปนี้เราจะไปตะลุยกันที่ลาวใต้ แขวงจำปาสัก ปากเซ และที่อื่นอีกมากมาย พร้อมไกด์ที่งามและก็เก่งที่สุดในภาคเหนือ ป้าเลิศแห่งสวัสดีล้านนาทัวร์ เดินทางวันที่ 1-5 ตุลาคม ในราคาพิเศษเพียง 8,900 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อผ่านรายการเบอร์ 0841763344 และ 0814739398 หับจำนวนจำกัดนะเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
ตอนนี้นะเจ้าน้องๆกำลังเตรียมตัวที่จะมาตี GOLF กันนะเจ้าดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเราจะแวะมาอู้จ๋ากับเจ้าของ MINI GOLF แห่งนี้นะเจ้าก็คือคุณซินเวียนั่นเองนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะคุณอ้อมค่ะ
คุณซินเวียอยู่เชียงใหม่มาตั้งแต่กำเนิดเลยป่ะเจ้า
เล่าค่ะเกิดที่กรุงเทพนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่แต่ว่าที่ย้ายมาเชียงใหม่เพราะว่าชอบ
เจ้า อ๋อ อื
ภาคเหนือชอบคนที่นี่อากาศก็ดีอะค่ะ
ม เจ้า เจ้า แล้วนี่อย่างคุณซินเวียถึงมีแนวคิดที่จะทำ MINI GOLF ที่นี่
อ๋อ ก็คือครอบครัวพี่ซีเวียเล่น MINI GOLF ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่จะพาไปเล่นคุณพ่อเป็นคนสวิสจะพาเราไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่านะคะ
เจ้า อ๋อ เจ้า อ๋อเจ้า
แล้วที่นู่นเราจะไปเล่นกันอาทิตย์ละอย่างน้อยหนึ่งครั้งสองครั้งเลยก็คุณแม่ก็คิดว่าถ้าเมืองไทยมีให้ลูกๆไปเล่นก็ดีเป็นความฝันคุณแม่แต่ไหนแต่ไรแล้วอะ
อ๋อ อืม อ๋ออ้อมอยากรู้ว่าอย่างพอทำ MINI GOLF แล้วเนี่ย ถึงเลือกที่จะทำเป็นแบบว่าสถานที่สำคัญในแต่ละที่ของโลก
ใจว่ากีฬา MINI GOLF เนี่ยยังไม่ค่อยเผยแพร่ใช่ไหมคะที่เมืองไทยเราเนี่ยเลยครอบครัวก็มานั่งคิดกันทำไงดีเพื่อที่จะดึงดูดคนมาเพราะถ้าบอกแค่เป็น
เจ้า เจ้า เจ้า
MINI GOLF อย่างเดียวเขาอาจจะไม่สนใจเลยเราต้องหา
อืม
จุดดึงดูดที่มันพิเศษนิดนึงนะคะเลยเรา
เจ้า อืม
เอาสิ่งมหัศจรรย์มาจำลองมาวางไว้ในสวน
เจ้า
HANSA เนี่ยค่ะคือเรื่องหลุมหนึ่ง
เจ้า
เริ่มนะคะเราคิดว่าจะเป็นสถานที่บ้านเกิดของคุณแม่ซึ่งกรุงเทพนี่เองค่ะนะคะจะเป็นยักษ์แล้วก็เสาชิงช้าหน้าวัดสุทัศน์นะคะ
อืม เจ้า อ๋อ เจ้า
แล้วก็หลุมสุดท้ายคือหลุม18ก็คิดว่าจะลากันด้วยบ้านเกิดของคุณพ่อท่านนะคะคือเมืองลูเซิร์นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่เองค่ะค่ะ
เจ้า อ๋อ อื ม อืมเจ้าก็เลยออกมาเป็น MINI GOLF แห่งนี้นะเจ้า
ค่ะ
มีหลุมไหนที่ชอบเป็นพิเศษกับเจ้า
ก็จริงๆแล้วทุกกลุ่มมีเสน่ห์ของเขาอะนะคะ
เจ้า
ก็ชอบเกือบหมดนะคะ <chuckles> เพราะว่าเราก็พยายามคิดว่าให้มีประติมากรรมของทุกทวีป
อื
ทั่วโลกนะคะ
ม เจ้า ทีนี้ที่นี่เนี่ยคือมีคุณสุจินมาช่วยดูแลตัวเองบ้างกับเจ้า
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาบริหารแบ่งหน้าที่การทำงานอะไรกันยังได้บ้างเจ้า
ค่ะ แบ่งหน้าที่กันว่าพี่เสียจะอยู่เบื้องหน้านะคะเพราะว่ามีทั้งคนไทยชาวต่างประเทศ
อืม เจ้าอ๋อ
แล้วก็คุณสุจินจะดูแลเบื้องหลังหมายถึงเตรียมอาหาร
อ๋อ
นะคะเป็นพ่อครัวด้วยนะคะเป็นนายช่างคนสวนด้วยคือเราทำกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัว อื ม <laughs> ทีนี้ต้องหันเนี่ยแต่ละจุดแต่ละหลุมเนี่ยนะเจ้าประติมากรรมเนี่ยต้องทำให้คล้ายหรือว่าเหมือนเลยทีเดียวนะเจ้าแล้วก็โอ้โหต้องใช้คนที่มีฝีมือมาก
ค่ะใช่ คุณเอ็มคนเที่ยงค่ะนะคะพอดีมีคนอาจารย์รังสีสถาปนิกเป็นคนแนะนำให้รู้จักค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม อ๋อเจ้า อ๋อก็คือมีคนออกแบบ
ค่ะ
อีกคนนึงแล้วก็มีคุณเอ็มมาช่วยในเรื่องของการก่อสร้างทั้งหมดใช่ไหมเจ้าโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เนี่ยนอกจากผู้บริการเป็น MINI GOLF แล้วเนี่ยมีอย่างอื่นแถมก็เจ้า
ก็คือสถานที่นี่ก็คือเล่นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น
เจ้า
ชมรมผู้สูงอายุอยากจะมาพบปะสังสรรค์กันที่นี่ก็ได้เล่นกอล์ฟเบาๆหรือกีฬาอื่นๆ
เจ้า อื ม อืม
ก็ได้นะคะส่วนสำหรับเด็กๆเนี่ยถ้าใครอยากจัดเลี้ยงวันเกิดก็ได้เพราะว่าเด็กเขาก็จะมีกิจกรรมทำกันไม่ใช่นั่งอยู่ในห้องอาหารอย่างเดียวแล้วก็ตัดเค้กค่ะใช่ค่ะใช่
อ๋อ เจ้า แล้วก็กินอย่างเดียว <laughs> อ๋อเด็กๆก็จะได้ลงมาตีกอล์ฟตัวเองนะเจ้าเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีเหมือนเป็นร้าน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในนี้ตัวเองนะเจ้า
ใช่ค่ะ
เอาละอู้จ่ายกับคุณซินเวียไปแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปลอง อู้ไปลองทักทายไปลอง สัมภาษณ์ความคิดเห็นอย่างต่างๆในการทำของช่างที่เป็นทำทั้งหมดนี้เลยนะเจ้า ไอเอ็มคนเที่ยงนั่นเองนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับผมครับ
แล้วไอ้ทำตึง18หลุมหมดนี่เลยกะเจ้า
ครับ ถึง 18 หลุม
โอ้โหแต่หลุมแรกถึงหลุม18เลย
ครับ
หลุมไหนยากแล้วเปิ้ล
ถ้าถามว่ายากเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ
เจ้า
แต่หลุมที่ยากอย่างเช่นหลุมแรกหลุมหนึ่งนี่ยากนี่ก็ยาก
เจ้า
เพราะว่าเขาต้องลดสเกล ขนาดจริงอย่างมาแล้วก็สีสันใกล้เคียงอย่างไอเฟล
อืม เจ้า เจ้า
หลุมไอเฟลเนี่ยเป็นเหล็ก
เจ้า
เขาต้องทำเหล็กให้ใกล้เคียงกับของเพิ่น
อืม
ซึ่งผมก็บ่เคยเข้าไปดูสัมผัสเหมือนคุณซีเวีย
<laughs> เจ้า
แต่คุณซีเวียเพิ่นมีข้อมูลให้พร้อมหมดเลย
อ๋อไอ้ตั้งหลังเนี่ยที่เป็นนาคเนี่ยเจ้าอันนี้ไอ้ปั้นเองเลยก่อ
ครับ อันนี้ปั้นเองครับ
โอ้โหปั้นสดทั้งหมดเลยล่ะ
นี่นะครับ ปั้นสดครับ แต่ต่างประเทศมันจะตื่นเต้นนะครับงาน handmade
เจ้าไอ้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เจ้า
ครับ เพิ่นให้เวลาผมประมาณ6 เดือน
6 เดือนคือ
ซึ่งตั้งแต่
หมดเลย
เริ่มเลยทั้งหมดเลย
อ๋อถือว่าคนบ้านเฮานี่มีความสามารถขนาดเลยนะเจ้าอันนี้อ้อมหันก็แล้วอ้อมนึกว่าคุณซีเวียเอาช่างมาจากเมืองนอกแล้วนี่
ครับ
แล้วว่าเป็นคนบ้านเฮานี่เองนะเจ้าวันนี้ขอบคุณไอเอ็มนักๆนะเจ้าเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ของเด็ด11ย่านน้ำ
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด11ย่านน้ำได้ที่ 0841763344 กิจกรรมพิเศษทัวร์ชมของเด็ดกับอ้อมรัตนังทริปนี้เราจะไปตะลุยกันที่ลาวใต้แขวงจำปาสักปากเซและที่อื่นอีกมากมายพร้อมไกด์ที่งามและก็เก่งที่สุดในภาคเหนือป้าเลิศแห่งสวัสดีล้านนาทัวร์เดินทางวันที่ 1-5 ตุลาคมในราคาพิเศษเพียง 8,900 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อผ่านรายการเบอร์ 0841763344 และ 0814739398 หับจำนวนจำกัดนะเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ การเล่น MINI GOLF สำหรับบางท่านที่ยังไม่ทราบว่า จะเริ่มยังไงวิธีการจับไม้ก็คือจับ
เจ้า
อย่างนี้นะฮะสำหรับมือขวา
เจ้า
แล้วมือซ้ายมาประกบอีกทีหนึ่ง
เจ้า
เพราะฉะนั้นการตีก็คือว่าเราจดไม้หลังลูกนะครับ
เจ้า
เราอาจจะจดไว้ก่อนนอกก่อนก็ได้เพื่อเป็นการฝึกนะฮะ แล้วก็ลากกลับไปช้าๆนะฮะตาอยู่ที่ลูกตลอดเวลา เอาไม้ก่อนช้าๆไม่ต้องกลัวถลอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีออก นะครับ
พอคุณสุจินต์สาธิตการตี GOLF แล้ว ก็ได้เวลาที่มือใหม่ทั้งหลายจะได้ลองกำไม้ GOLF แล้วเจ้า และดูแล้วคนที่เข้าท่าที่สุดน่าจะเป็นน้องน้ำตาลเนี่ยเจ้า พิสูจน์ได้จากลูกนี้เลยเจ้า
เฮาฮู้เบื้องต้นไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปเล่นสนามจริงกันจะบอกอ้อมจะพาน้องๆไปเล่นสนามจริงกันนะเจ้าวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุจินต์มากๆนะเจ้าขอบคุณเจ้า
และแล้วก็ได้เวลาลงสนามจริงกับหลุมแรก เสาชิงช้ากรุงเทพมหานคร พอท่าแต่ละคนตื่นสนามกันน่าดูเลยเจ้า
มาแล้วค่ะ
หลุมที่สองมีอุปสรรคพอให้ได้ทดลองไหวพริบและความแม่นยำกันตัวเจ้า
มาแล้วค่ะ ตรงแนวเลยค่ะ จะแรงไปนิดนึง
น้องวุฒิหนึ่งหนุ่มของเฮามือแม่นสุดๆเลยเจ้าบ่เจื้อลองดูได้เลย
ลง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 
นี่ค่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว เอาขั้นสุดท้าย
เนื่องจากว่าเป็นมือใหม่กันหมดเลยนะเจ้าคุณผู้ชม ตีไปได้บักกี่หลุมก็อีดกันเห็นแล้วเจ้า ต้องแวะพักกันสักหน่อยเจ้า
ตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่หลุมเอ่ย6หลุมนะเจ้าคุณผู้ชม แอบอิด <laughs> ก็ต้องแวะมากินน้ำกันหน่อยนะเจ้าเป็นไงพวกน้องๆม่วนก่อน
ม่วนครับ ท้าทายนะครับ เป็นอย่างที่ท้าทายมาก
เคยมีในหัวคิดมาก่อนไหมว่าอยู่เฉยๆแล้วจะไปเล่นก็ไปตีกอล์ฟกันดีกว่าอย่างนี้ก่อน
บักเกยนะครับ เพราะว่าที่เหตุผลที่ว่าบักเกยเพราะว่ามันแปลงครับ คือว่ามันจะแปลง แต่ทีนี้แล้วผมมาหาในอีแบบว่า MINI GOLF ถูกครับเป็นสำหรับคนว่าคนธรรมดาสามารถเข้ามาได้ครับ
เป็นได้
ที่สำคัญเวลาน้องมาเที่ยวที่เนี่ยนะคะน้องมามือเปล่าได้ น้องไม่ต้องมีไม้กอล์ฟเอง ไม่ต้องมีลูกกอล์ฟเองที่นี่มีให้หมดนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่มาแค่น้องๆต้องชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้ามีคุณพี่คุณน้องก็เอามาหมดเลยนะคะเพราะเล่นได้ตั้งแต่ จะให้สนุกก็คือ7 ขวบขึ้นไปนะคะ
อืม
จนถึงถ้าตราบใดคุณตาคุณยายยังเดินได้ท่านก็เล่นกอล์ฟได้
น้ำตาลนะ
ว่าตอนแรกตอนเข้ามาก็นึกว่ามันจะเป็นสนามก็แบบหญ้าเรียบๆอ่ะพอไปตั้งไหนเอ๊ะสนามก็มันอยู่ตรงไหนน้องก็ว่าหูนึกว่าอันนี้คือว่าตกแต่งเฉยๆ
อ๋อนึกว่าอันนี้เป็นส่วนเฉยๆ
พอมาเห็นอ๋อมันเป็นด่านเป็นด่าน
เดี๋ยวเราไปตีกันต่อพักแป๊บหนึ่งเนาะ
หลังจากพักเอาแหงแล้วก็มาเริ่มกันต่อที่หลุมที่ 6 เจ้า ซึ่งเป็นหลุมของประตูชัยของประเทศฝรั่งเศส หลุมนี้จะต้องตีให้ลอดประตูชัยเข้าไป และต่อจากนั้นก็จะเป็นหลุมของประเทศอียิปต์ซึ่งจะต้องพัดลูกผ่านสฟิงซ์และพีระมิดแหมหลุมนี้น้องจีจี้วิทไปหน่อยเดียวได้เจ้า น้องวุฒิได้รับฉายาในการตีกอล์ฟครั้งนี้ว่า นักกอล์ฟสายเพาะกล้าม เพราะตีกอล์ฟแต่ละเตื้อเนี่ยนะเจ้า ลูกกอล์ฟแทบจะสะเด็นออกนอกหัวสนามกอล์ฟกันเลยทีเดียวเจ้า หลุมนี้ดูแล้วฮู้ทันทีเลยนะเจ้าว่าเป็นหลุมของที่ไหน เพราะว่ามีตึงป้อแม่ลูกครบเลย แต่ว่าขาดนางยักษ์คนเดียวนะเจ้า มาถึงหลุมของเจียงใหม่ ที่จำลองนาคจากบันไดวัดดอยสุเทพ หลุมนี้น้องอ้อมฟลุกขนาดเลยนะเจ้า เพราะว่าฮออินวันเตยเจ้า
โอ้ยนิดเดียวเองอะ อืมสี่จริงๆด้วย
มีเงือกแบบไทยไปตะกี้แล้วนะเจ้า ก็ต้องมีเงือกแบบฝรั่ง ที่ทุกคนรู้จักกันในนามของ Little Mermaid เจ้า
อุ้ยสามด้วยอ่ะน้ำตาลเอาคะแนนพี่
อุ้ยสาม
โอ้ ลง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  โอ้ยเสียงอ่ะ
อายครับ
อายแล้วเนี่ย
นี่
สอง
นะได้สังเกตท่าของพี่อ้อมไหมคะ
ตีมาถึง 14 หลุมแล้วเจ้า ตอนนี้ขอพักชมโฆษณากันสักกำ แล้วปิกมาต่อกับแหม4หลุมที่เหลือกันเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
ติดต่อลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ในรายการของเด็ด 11 ย่านน้ำได้ที่ 0841763344 กิจกรรมพิเศษ ทัวร์ชมของเด็ดกับอ้อมรัตนัง ทริปนี้เราจะไปตะลุยกันที่ลาวใต้ แขวงจำปาสัก ปากเซ และที่อื่นอีกมากมาย พร้อมไกด์ที่งามและก็เก่งที่สุดในภาคเหนือ ป้าเลิศแห่งสวัสดีล้านนาทัวร์ เดินทางวันที่ 1-5 ตุลาคม ในราคาพิเศษเพียง 8,900 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อผ่านรายการเบอร์ 0841763344 และ 0814739398 ฮับจำนวนจำกัดนะเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
หลุมที่ 15 แล้วเจ้า เป็นวิหารพาเทนอนที่ประเทศกรีซนะเจ้า หลุมนี้ยากขนาดเลย เพราะตอนตีต้องตีผ่านวิหารเข้าไปให้ได้ แหมมาลูกแรกก็เบี้ยวอย่างนักเลยเจ้า จากกรีซก็มาถึงหลุมจำลองหินก้อนใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศออสเตรเลียนะเจ้า แม้เปิ้นจำลองได้เหมือนของแต้ขนาดเลยเจ้า
โอ้ยตรงละแรง
และก็มาถึงหลุมที่หลายๆคนประทับใจนะเจ้า เพราะว่าจำลองได้งดงามขนาดเลย นั่นก็คือหอไอเฟลแห่งกรุงปารีสนั่นเองเจ้า
นี่อุ้ยอุ้ย
ตีไปตีมาก็มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะเจ้า หลุมนี้ออกแบบได้เก๋ขนาดเลย นั่นก็คือสะพานไม้เก่าแก่ที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะเจ้า หลุมนี้ไผ่ตีตรง ลูกจะวิ่งผ่านสะพานแล้วก็เข้าไปอยู่ในหอคอย เป็นการเก็บลูกไปในตัวเลยนะเจ้า ส่วนไผ่ที่ตีบะตรง เตรียมตัวลงไปงมลูกในน้ำได้เลยเจ้า
ตอนนี้แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าผลคะแนนอยู่ในมือแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปพักรับประทานอาหารกลางวันกันตังในนะเจ้าดังนั้นใครที่ได้คะแนน น้อยที่สุดนะถือว่าคนที่ได้ที่หนึ่งนะเจ้า จะต้องเป็นคนที่จ่ายค่าอาหารทั้งหมดในวันนี้นะเจ้า ที่แข่งมาทั้งหมดนี่เพื่ออะไรมาจ่ายนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปกินข้าวตอนด้วยกันนะเจ้าป้าไปเลยไปพักผ่อน นี่ไงยังฟิตอยู่เลย ทีนี้จะมาคุยกับคุณซินเวียสักหน่อยเพราะว่าตี GOLF มาแล้วทั้งหมด 18 หลุมเลย
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะรู้อย่างหนึ่งก็คือเสียค่าบริการประมาณเท่าใดเจ้าหลักพันหรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่อะค่ะไม่เลยค่ะน้อยมากค่ะคือจุดประสงค์เดิมเราต้องการให้ทุกคนมีโอกาสเล่นทุกวัยแล้วก็ทุกฐานะไงคะ
อ๋อ เจ้า
เลยเราก็คิดแค่สำหรับเด็กไม่เกินอายุ12ขวบนะคะหนึ่งรอบ18หลุม30บาทเอง
เจ้า 30 บาท
ค่ะใช่ค่ะ
30 บาทเจ้าคุณผู้ชมเจ้า
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็พอเด็กโตขึ้นมานิดนึงแต่ยังเรียนหนังสือเป็นนิสิตเนี่ย
เจ้าเจ้า
50บาทค่ะ
50 บาทโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ของคุณผู้ใหญ่ขอมากกว่านิดนึงคือ100บาทต่อหนึ่งรอบค่ะ
โอ้ แล้วที่นี่นะเจ้านอกจากจะมี MINI GOLF แล้วเนี่ยมีกิจกรรมอย่างอื่นที่คนที่มาได้ร่วมทำกิจกรรมอย่างพ้องเจ้า
อ๋อค่ะมีค่ะก็บังเอิญเป็นกีฬาใหม่หรือก็คือ Ice Stock นะคะคำว่า Ice นี่ก็คือน้ำแข็งนี่แหละค่ะ
เจ้า
Stock ก็คือไม้หรือหิน
อืม
นะคะพอดีมีชมรมผู้สูงอายุชาวเยอรมันนะคะเขามาถามว่านอกจากเขาเล่น
เจ้า เจ้า
MINI GOLF แล้วเขาอยากจะใช้เวลาที่นี่ทั้งวันนะคะเขาอยากจะมีเกมของเขาทำได้ไหมบอกทำได้แล้วก็ร่วมมือกัน
เจ้า
ทำสนามไอซ์สต็อกนี่เองค่ะ
Dran ist, die hat gewonnen.
เกบอล
Es gibt Punkte.
อ๋อในการเล่นทีมนี่นะคะ จะแปลกแปลกตรงที่ว่าเขาจะมีตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าดาวเบ้นะคะทีมไหนที่จะอยู่ได้ชิด ดาวเบ้มากที่สุดหรือ จำนวนเยอะที่สุดจะชนะ
แล้วเดินเข้ามาอ้อมหันมีเพิ่นฮ้องว่าอย่างก็
โต๊ะกอลค่ะโต๊ะเล่นฟุตบอลนะคะพอดีช่วงหน้าฝนก็ดีหรือเวลาร้อนมากก็ดีเวลาลูกค้าขึ้นมาอยากจะหนีฝนหรือหลบแดดสักพักหนึ่ง
เจ้า
ก็มีให้เขาเล่นโต๊ะ
เจ้า
บอลเนี่ยค่ะ
จะได้บ่เบื่อนะแล้วเจ้าตอนนี้มาถึงช่วงที่คุณผู้ชมหลายๆท่านรอคอยนะเจ้าสำหรับการแจกของรางวัลเช่นเคยกับรายการของเฮานะเจ้าเราจะมีเกมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันแล้วก็แจกของรางวัล ก่อนจะถามคำถามอ้อมจะบอกของรางวัลก่อนกันละกันนะเจ้าของรางวัลในรอบนี้ของเฮามีเสื้อจาก HANSA MINIGOLF นะเจ้ามีหมวกแน่เป็นหมวกเท่ๆจาก HANSA MINIGOLF นะเจ้าแล้วก็มีบัตรเรียกว่าเป็นบัตรเข้ามาตี GOLF ฟรี2ท่านนะเจ้า ทั้งหมดเนี้ยรวมเป็น1รางวัลเจ้าคุณผู้ชมแต่ว่าเกมของเราในวันนี้เราจะแจกถึง3รางวัลด้วยกันนะเจ้าโดยคำถามของอ้อมในวันนี้ก็คือ HANSA MINIGOLF แห่งนี้มีหลุม GOLF ทั้งหมดกี่หลุมนะเจ้าใครที่รู้คำตอบแล้วสามารถโทรมาตอบได้ที่เบอร์ตั้งรูปนี้เลยนะเจ้าเขาจะมีการแรนดอมสุ่มเลือกคนที่โชคดีที่สุด3ท่านมารับรางวัลแล้วก็มาตี GOLF ด้วยกันที่นี่เจ้า
สำหรับคนที่อยากจะมาตีกอล์ฟด้วยกัน ท่านสามารถเดินทางมาได้ โดยขับรถมาตามถนนสันทรายแม่โจ้สายเก่า มาถึงกาดป่าเมือด เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ 3 กิโล เจอหัวไม้สีขาวด้านขวามือ ที่นี่ก็คือ HANSA MINI GOLF นั่นเองนะเจ้า เลี้ยวเข้ามาได้เลยเจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วเจ้า
นี่เป็นสลัดมะเขือเทศเจ้าอุ้ยน่ากินมากเลย หอมหอมแม่อยากกินนะดีอยากกินนะดี <laughs> นี่ลองท้องไปก่อน
ค่ะ นี่จานนี้ก็เป็นสลัดอีกแบบหนึ่งนะคะนี่จะเป็นสลัดปลาทูน่านะคะ ค่ะตอนนี้เรามา
ต่อไป
ทวีปแอฟริกานะคะ
เจ้า
แถวแถวประเทศอียิปต์อาหรับเนี่ยเขาจะทานซามโมซ่าส่วนมากจะเป็นไส้ผักไส้เผือก
อ๋อ
นะคะค่ะนี่ก็เป็นอะไรที่เบาๆ แซนด์วิช ham and cheese sandwich นะคะค่ะ
ค่ะ น่ากินมากเลยแหมอยากกินละสิ
เบอร์เกอร์ค่ะ ก็ค่ะ ข้าวผัดทานกันนะคะค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ดังนั้นตอนนี้จะขอตัวกินข้าวก่อนก็แล้วกันนะเจ้าอ้าวน้องๆลุยกินเลย แล้วก็ใส่เลยซัดเลย
โฆษณา
อ่ะปากกว้างๆจะมีไฟหัน อ่ะปากกว้างๆเต็มที่
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
วันนี้นะเจ้าตีกอล์ฟก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้าได้ความรู้ไปเรียบร้อยแล้วอิ่มท้องกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้าวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณซินเวียและก็คุณลุงซิจินเป็นอย่างสูงเลยนะเจ้าที่ให้โอกาสอ้อมและก็น้องๆได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ค่ะ
และก็ท้ายนี้นะเจ้าอยากจะให้ ทางคุณซินเวียหรือว่าคุณลุงสุจินฝากอย่างถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักน้อยหนึ่งเจ้า
ก็ก่อนอื่นขอบคุณทีมงานแล้วก็กราบเรียนถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ HANSA MINI GOLF เป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทั้งครอบครัวหรือจะมาส่วนตัว อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้พร้อมไม่ต้องนำมานะครับ มาแต่ตัวอย่างเดียว นะครับ ฝากHANSA MINI GOLF ไว้ในใจของผู้ท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการของเดซเบตย่านน้ำแล้วนะเจ้าออมและทุกๆคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณชุดพิธีกรงามๆจากร้านเบิร์ดนะเจ้าแล้วปิกมาปักกันใหม่เจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยไปแล้วนะคะ
โลกใบนี้มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ถ้าอยากรู้ต้องออกไปดูแม้จะไกล ใจแค่ตาอาจบ่หันถึงข้างใน ต้องลองเปิดหัวใจแล้วเดินทางไปด้วยกัน ของเด็ด 11 ย่านน้ำ
รสชาติกลมกล่อมของเราเลยเจ้า
ของเด็ด 11 ย่านน้ำ